เดินไปเดินไปไปลูกน็อตเวดดนเดินไปลูกน็อตเดินดูน็อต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 ลูกเดินไปเดินไปบบคือแล้วบบคืนแล้วสังเกตไหมเราเดินก็ไปลูกน็อตน็อตเวดเนีฮะปีสามสองหนึ่งน็อตเวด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 ขนาดขนาดขนาดพึิงทำพึิงพงงรับรงรับรงรับรอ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 งรับรงรับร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 อรับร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 ร เว้นขอร้องเว้นหน่อยค่ะสี่สามอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้สองแทงแทงแทงโอเคขึ้นนี่ไปยิบไปยิบขึ้นไปยิบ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 ยิบสี่คอสี่คอไปยิบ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 ขึ้นมาขึ้นมายิบล้วไปเท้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 าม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 า ขึ้นมอเรไปเาครับขึ้นมือราไปเสาสาเรียมอยู่แล้วนี้คิวนีคิวเาคิวาคิวซวคิวซวคิวซวสวยมากสวยมากลูกน็อตน็อตเดินน <faith> <food ut ff uno> ็อตเดินน็อตเดินน็ตเดินน็ตเดิน็ตเดิน็ตมันลกมันลุกมันลกมันลุกเดินน็ตเดินน็ตลูกน็ตลกเวลกเวทลกเวทเวทเวทนะเวทเวทนสเ อย่าไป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 อย่าไอย่าไปอย่กไปอย่าไอย่าไอก่ารปอย่าไป่าไปอี่าไปอก่าไปอ่าไอย่าไปอย่าไปอย่าไปอย่กไปอย่ารปอย่าไปอย่าไปอย่าอี่ารปอย่าิปอี่าไป่าไปอ่าไกอย่าไปอย่าไปอย่าไปอก่าไป่าไปอย่าไปอย่าัปอย่าไปอย่าัปย่าไป่าไปอย่าับอย่าไปอย่รไป่าไปอย่าไป่าไปร่าไปอ่าไป่าไปอย่าไปอก่าัปอย่าไย่าไป่าป่าไอย่าไปอย่าาาาาาาไ่าไ่ ข,ข,ขึ้นมาขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมาไม่ไม่ขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาตามมาตามมามเอารีบอร์เรนี่นะอยูนี่นะไอเอาไข่อยู่นี <im <im oh, okay, ่นะเอราัชราลัชราลัชราัชรลราัชาเอาไข่ขึ้นมาปะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอาไข่ขึ้นมาขึ้นมาเดินอย่างบอกก่อนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาคู่อยู่หน้าประตูประตูอยู่หน้าประตูมีส่วนที่ลงมันลงมันลงเข้าเอาเซไอแคทเทอร์อยู่ลงแล้วบอกก่อนเอาไข่วิ่งขึ้นไอนอตเวลยาวเลยน่่าจะแตกเอยู

ก็อดลงข้างในสุดอะวอกอตอยู่ตรงกลางอะมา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 เข้ามาเข้ามาข้ามาเมาข้ามาขีโซนะไอ้วอกอตดีจด้เรื่อยๆข้อแฟงแงขอแฟงแข้งขอแฟงแท้งขอแฟงแท้งข้างหลังข้อแฟงแข้งข้างหลังขอแฟงแข้งข้างหลังเลยครับีคนเลยะขอแฟงแข้งข้างหลังขอแฟงแท้งข้างหลังเจไปละจะเจไปล้วะเโอ้เจ็บมั้ยนะข้อแฝงแท้งข้างหลังทุบทุบทุบๆุบทุบท้บโอเระวังนะระวังนะระวังนะโฟกัสรับดีๆระวังนะรอรอรอ โอเคไอ้ยายราแทงแทงแล้ง่สานเอาลามาเอาลมาเอาลามาเอาลายมาเอาลามาเอาลามาเอาลายมาเอามามาเอามามาเอาลามาเอาลามาเอาลามาเอามามาเอาลามาเอาลามาเอามาเอาลามาเอาลามาเอาามาเอาลามาเอาลามาเอามาเอาลมาเอามาเอาลมาเอามาเอาลมาเอาลมาเอาลามาเอาลามาเอาลอาามาเอาไามาเอามาเอาลามาเอามาเอาไามาเอาไมาเอาลมาลมาลมาเอาลามาเอามาเอาผมมา ตามมาเดินออกมาเลยเดินออกมาเลยผมเชื่อใจแทงทุกคนเดินออกมาแทงแซมาแทงออกมาแทงออกมารับรับรัรับเสือมาวัฟูบุฟูบุเนี่ยฮะสี่อฟูบุกับฟูบุฟูบุฟูบุรไทออกมาไทยออกมาฟูบุ่ออกมาไทมาฟูบุออกมาฟูบุออกมาไทยออกมา